ตอนนี้ลูกค้าก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับเมื่อกี้เรากำลังถ่ายวิดีโอเสร็จพอดีลูกค้าก็เดินทางมาถึง เดี๋ยวห้องน้ำจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับก็ของผู้ชายฝั่งขวาผู้หญิงฝั่งซ้ายครับ เดี๋ยวเราให้ลูกค้านั่งห้องไหนดี แม่เหมียวแม่เหมียวห้องไหน โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ห้องโน้นดีกว่า นี่ ห้องของเราห้องรุ่งเรืองเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยนะครับเชิญนั่งได้เลย กาแฟโอวัลตินแป๊บหนึ่งครับ กาแฟกี่แก้วโอวัลตินกี่แก้วครับ
เอาโอวัลติน
โอวัลติน
เดี๋ยวนั่งฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวต่ายนั่งฝั่งนี้เพราะต่ายเดินเข้าเดินออกบ่อย
นะ
นั่งฝั่งนู้นก็ได้เดี๋ยวต่ายขออนุญาตนั่งฝั่งนี้โอวัลตินกี่แก้วครับโอ วัลติน2
โอวัลติน
โอวัลติน3แต่วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนะ <laughs> สมกับมารับรถจริงๆ <laughs> โอเคแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ คุณพ่อประเสริฐนาชาสิงห์นะครับของคุณพ่อกี่ธูปกี่ดอกครับ9ใช่ไหมครับของคุณพ่อจะอยู่ฝั่งซ้ายของคุณแม่อยู่ฝั่งขวานะ มา นี่สวยมากเลยวันนี้โอเค ฟั
ให้ลงเฟซบ่นี่
ง
ถ่ายนี่ให้ลงเฟซบ่
ให้ลงไหม
ให้ลงสิ
งานไง
ไปว่าจังไหน
อธิษฐานเลยแม่อธิษฐานเลยก็คือวันนี้วันดีวันดีคือรวยรวยเฮงเฮงวันนี้จ่ายไปเท่าไรให้ได้คือสัก200 ล้านก็พอไม่ต้องเยอะเอา200 ล้านพอ ดอกไม้สวยๆครับผม บอกแล้วไม่ต้องซื้อเห็นไหมเหมาะสำหรับคนสวย
เอาใส่หน้ารถนะ
เดี๋ยวดอกไม้หน้ารถก็มี เดี๋ยวยืนหน้ารถก่อนครับถ่ายรูปก่อน ใครจะถือกุญแจเอ่ยคุณพ่อถือกุญแจแล้วก็ ผู้ติดตามถือป้ายอีซูซุคิงยนต์ เดี๋ยวมองกล้องนะมองกล้องนะครับ โอเคครับ1 2 3กดไลค์ครับผม นี่2 นิ้ว <laughs> สองนิ้ว เดี๋ยวโทรสวยๆเลยโอเคสู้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 ท่าประจำตัว เดี๋ยวรูปนี่เอาไว้ในรถเลยนะครับแล้วก็ ที่เป็นดอกดาวเรืองเป็นพวงเนี่ยเดี๋ยวเอาแขวนไว้ด้านในเลย ก่อนเอาแขวนก็อธิษฐานก่อนนะครับ วันนี้วันดี
ก็หนีไว้
เชิญเลยครับผม เดี๋ยวขึ้นไปที่รถเลยนะครับ เดี๋ยวพาเรามาฝั่งนี้ก็ได้ครับขออนุญาตครับผม
มันมีสองอัน
แล้วก็เดี๋ยว ของพ่อนี่เคยขับเกียร์ธรรมเกียร์ออโต้เนาะ
ที่มันมี
เคยเนาะ เคยขับนานหรือยังครับ
ก็
ทำไง
ขับเรื่อยๆนั่นแหละ
อ๋อขับเรื่อยๆได้อยู่เนาะ
ที่บ้านก็ ครับ
PRND แต่ของอีซูมันมีโหมดเกียร์ธรรมดาด้วยนะสมมติพ่อดันมาตัว D ปุ๊บแล้วปัดไปขวามือเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาเราต้องโยกเข้าเกียร์เอง
อ๋อ
แต่เวลาพ่อดันมาเอาแค่ตรงนี้ก็พอถึงแค่ D ก็พอ
ถึงแค่ดี
ไม่ต้องปัดเข้าหาตัว
อ๋อ
ครับแค่นั้นแหละ
เจดีเจดีเจเดน่า
ตัว D เดินหน้าครับ
โอ้
เหมือนกัน ครับ
ถอยหลังตัวอา
ตัวหลังตัว R ครับแล้วก็เปิด พัดลมแอร์นี่ เปิดน้ำยาแอร์ นะครับแล้วก็ปรับทิศทางแอร์ แล้วก็ตัวนี้พ่อดูดีๆนะ เนี่ยตัวนี้มันสามารถกดได้กดเปิดปิดน้ำยาแอร์คือถ้าแอร์ทำงานเนี่ยตัวเนี้ยไฟมันต้องขึ้นเป็นสีขาว ครับถ้าไม่ขึ้นเนี่ยพ่อลองกดเพราะว่า
กดสองครั้ง
ถ้าไม่กดอ่ะมันจะออกแต่ลม นะครับใช่ผมวานเก็บเลยก็ได้ท่าน ขอบพระคุณครับผม มาเช้ากับเที่ยง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูตรงนี้นิดนึงปรับกระจกเนาะปรับกระจกตัวนี้นะครับเลือกขวาหรือเลือกซ้ายก่อนนะครับแล้วก็โยกได้เลย
อ๋ออยู่
เนาะเสร็จเราไว้ตรงกลางคืนตัวนี้ พับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้า
อ๋อ
ซ้ายพับขวากลาง ล็อกประตูปลดล็อกประตู ขึ้นลงกระจก นะครับ แล้วก็ตัวนี้ล็อกกระจกถ้ากดตัวนี้ปุ๊บกระจกทุกบานจะขึ้นลงไม่ได้เนาะ
อันนี้ล็อกกระจก
ใช่ครับจะได้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่
ล็อกกระจกทุกบาน
เปิดฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยฝั่งขวาสุดซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นฝากระโปรงนะ น้ำมันเติมได้ดีเซลเติมได้ทุกอย่างเลยที่เป็นดีเซลตั้งแต่ B0 ถึง B20 เติมได้เลยขอให้เป็นดีเซลอ่ะพ่อเติมได้เลยเนาะแล้วก็ตัว เครื่องมือเดี๋ยวจะอยู่เบาะฝั่งนู้นเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะยางอะไหล่ก็ครบแล้วถ้าต้องการปรับเบาะนะครับนี่ ขึ้นลง เนี่ยพ่อต้องทำอย่างเงี้ยต้องขึ้นลงแบบเนี้ย ถ้าต้องการ เลื่อนเบาะเนี่ยพ่อจะอยู่ฝั่งนี้นี่ถ้าเลื่อนเบาะเข้าใช่ไหม เนี่ยอันนี้พอดีหรือยังครับ
แบบนี้ละ
ห่างไหม แต่ขึ้นบนเนี่ยขึ้นบนแบบนี้นี่
ยกขึ้นยกขึ้น
แบบนี้เลย
ขึ้นขึ้น
โอ้
แล้วถ้าห่างไปเนี่ยพ่อต้องปรับตรงนั้นแหละ ได้ไหม
โอ้ครับ
พวงมาลัย ถ้าต้องการปรับนะนี่ พ่อเนี่ยพ่อเอามือมาจับข้างล่างนี่
อันนี้ปรับสูงต่ำได้
ปรับสุดคือถ้าสมมุติเราปลดล็อกแบบนี้แล้วสูงต่ำได้ดึงเข้าดึงออกได้ลองดันเข้าดันออก เนี่ย
โอ้ดันเข้าถึงดอกเลย
นั่นแหละนั่นแหละครับนั่นแหละ
โอ้ โอ้ดี
นั่นแหละปรับให้พอดีก่อน
ปรับพอดีเอาออกแค่ไหน
พอปรับเสร็จปุ๊บก็ล็อก
พอดีแล้วก็ล็อกเลย
ครับ กุญแจ อันนี้ ผมไม่ได้เก็บไว้ให้แล้วนะคือให้ไปทั้งหมดเลยถ้าหายนี่ต้องเสียตังค์ทำใหม่นะอย่าทำหาย ครับ แล้วก็เครื่องมือเดี๋ยวเครื่องมือเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงเครื่องมือจะอยู่ฝั่งนี้
ไปดู
นี่ครับ <laughs> เป็นไงสวยไหมครับ
ออกมาก่อน
สวยไหมสวยกว่าตัวจริงหรือตัวจริงสวยกว่าตัวจริงสวยกว่า <laughs> นี่ ก็ดูโบชัวอย่าลืมเอาเก็บไว้ในรถเดี๋ยวมันจะปลิว แล้วก็เวลาที่ จะพับเบาะเนาะเขาจะมีไอ้ตัวฝั่งเนี้ยพอเนี่ย นี่ไกลๆนี่ ครับนี่เราก็ดึงแล้วก็เจนตัวเครื่องมือไอ้ตัวถอดยางอะไหล่จะอยู่ฝั่งนี้ ครับ นี่แล้วก็ประตู ตรงประตูอ่ะ เนี่ยเขาจะมีสลักตรงนี้ ก็คือถ้าสมมุติว่าไอ้ตัวดำๆเนี่ยถ้ามันลงด้านล่างแบบนี้ เราจะเปิดประตูจากข้างในไม่ได้ จะเปิดได้เฉพาะข้างนอก เนาะก็คือในกรณีมีเด็กนั่งหลังรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ถ้าไม่ต้องการใช้ก็เอาไว้ด้านบน เนาะ แล้วก็ เบาะเวลานั้นก็ แบบนี้เลย ตัวเครื่องมือ อยู่ตรงนั้นเห็นแล้วตัวนี้ยางอะไรก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ นั่นแหละก็จะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมไปเอา ใบเสร็จให้แป๊บหนึ่ง เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวลูกค้าเดินทางกลับ อำเภอพุทไธสงเลย สนใจสอบถามได้นะครับ4ประตูยกสูงเกรด Z เกียร์อัตโนมัติสีเทาเอลบลูสเป็นรุ่นที่ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แม้แต่ส่งมอบคันแรกของเดือนสายฝนก็ยังต้องเป็นสักขีพยานโปรยปลายลงมาเสียงเร่งเครื่องแสดงว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นตัว คุณพ่อแป๊บหนึ่ง
เข้ามากลางจีเข้ามาสุดเลยจี
เดี๋ยวสุดเลยด้านล่างสุดเลยพ่อดูที่หน้าปัดด้วย
เออ
ดูหน้าปัดดีไหมตัวดีไหม
ดี
เดี๋ยวผมไปดูให้อีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ไปแล้วครับผม เมื่อกี้มีการเข้าเกียร์ผิดนิดหน่อยเป็นเกียร์ว่าง <laughs> โอเคแต่ลูกค้าขับเกียร์ออโต้ประจำนะครับ